สุดท้ายเขาฉายแววออกมา
เอามานั่งเลยไหม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับสามคนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่หกกันริทและโตโน่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมมีป้ายกระดาษแล้วครับ ไอแพดว้าวโอเคผมมีป้ายผมมีป้ายบอกผมมีป้ายบอก
ใจแล้วตอนนี้มีครบแล้วนะคะพิธีกรไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะเรายังได้อยู่ จะบอกให้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดอะสตาร์รุ่นนี้นะมีความพิเศษยังไงคะซึ่งความพิเศษนี้เนี่ยตามข้อมูลที่เราทราบมาเนี่ยนะคะคือมีความพิเศษที่ฉายแววขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่เป็นรอบยี่สิบคนสุดท้าย
ครับ
อ่าอยากจะรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรคะพี่บอยที่มีความพิเศษพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆที่ผ่านมา
เออ
มันเป็นยังไง
ก็คือก็คือก็คือ ก็ทุกรุ่นนะฮะถ้าทุกรุ่นพอพอพอมียี่สิบกว่าคนสุดท้ายที่ที่เข้ามาก่อนจะไปสิบแปด
ค่ะ
ก็จะเข้ามาที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ มักจะมาเจอผม มักจะมาเจอผม มักจะมาเจอผมแล้วก็พูดคุยเพื่อนว่าเออทำอะไรเป็นยังไงก็ยินดีต้อนรับสู่ เอ่อ ที่ออฟฟิศอะไรประมาณนี้ อธิบายว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหุ่นต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยแล้วทุกปี ถามพูดเราก็จะคุยไปนู่นไปนี่ไป อธิบายให้ฟังว่ามันจะมีอะไร พูดไปเป็นครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงแล้วแต่แล้วทุกครั้งเราก็จะบอกว่าพอตอนจบเราก็บอกว่าอ่ะมีคำถามอะไรไหม
อืม
พี่ลองคิดดูสิทุกปีอ่ะใครจะใครจะยกมือถามบ้างไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มี เงียบกันหมด
ยังใหม่อยู่
เองกลัวไม่กล้าโน่นนี่ปีนี้พิเศษครับ
ครับ
มาเลยครับ
ยกมือเลย
ยกมือ
ใครครับพี่ใครครับพี่
ใครเหรอ มันมันฉายแววอะไรบางอย่างว่าเออไอ้นี่มันกล้า
อย่างแรกเลยที่ได้เห็น
ซึ่งซึ่งนายแน่ไหมอ่ะดีนะถาม ผมถามหน่อยครับว่า ถ้าเผื่อเราไม่ได้ติดหนึ่งในแปดเนี่ย ยังมีงานอะไรให้ทำ
เดี๋ยวไอตอนที่ถามเนี่ยเข้าใจว่าเราจะต้องติดหรือว่าเราจะเป็นที่เหลือที่ไม่ติด ถามตอนนั้นจะคิดอะไรอยู่
คือ คือเราเราไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ คือเราเราก็อยากจะมีชีวิตที่มันดีขึ้น แล้วแล้วคือ ผมผมก็พูดแทนกลุ่มก้อนของผม กลุ่มก้อนของผมก็คือ พอเราได้มารู้จักกันนะครับ เรารู้ว่า เออเรามีความฝันเหมือนกัน แล้วก็รู้ว่าแต่ละคนเนี่ย ผ่านอะไรกันมาบ้างนะครับ แล้ว แล้วมันก็คงน่าเสียดายถ้าเกิดว่า
ไหนๆก็มา
ต้องมีคนอื่นที่ได้แล้วก็
แล้วเราไม่ได้
แล้วมีคนที่ เราไม่ได้เราก็เสียใจอยู่แล้วครับนะครับ แต่ว่าที่เราถามไปคือว่าเราก็เห็นว่า คนอื่นเขาก็มีความสามารถนะครับอะไรเงี้ยครับเผื่อเขาเอาเอาเขาไปทำอย่างอื่นก็ได้ ยกกล้องก็ได้ ไป
พี่บอยไหมหมายถึงว่าเคยได้ยินชื่อเสียงบ้างไหมว่าพี่บอยเป็นยังไงทำไมอยู่ดีเราถึงยกมือกล้าถามแบบนั้นน่ะ
คือ
คิดอะไร
เราก็เคยได้ยินครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า ผมก็แปลกใจว่าทำไมคนอื่นต้องเก่ง
อ่า อ่า
อ่าใช่ป่ะ
เห็นไหมอ่าถามไปเลย
ทำไมพอพี่บอยเดินเข้ามาทีมงานจากที่เฮฮาก็ต้องเป็นแบบ ที่ว่าพี่มอสที่เป็นคนที่คอยถือป้ายคะแนนอ่ะ
อ่า
รอ
Goalkeeper
เรา goalkeeper ใช่
ไม่ใช่ปฏิภาณนะไม่ใช่
อ่า
Goalkeeper ของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวค่ะ
งงกันจากลิฟที่เฮฮาก็เป็นแบบ แล้วก็ทำหน้าที่พร้อมจะศรัทธาทุกคำพูด
เป็นแบบนั้นหรือเปล่า รู้ยังว่า
ตอนนี้เข้าใจแล้วครับว่าทำไมเราต้องนิ่ง เพราะว่า ผ่านมาหลายเหตุการณ์แล้ว เรารู้ว่าเอ๊ะ บางครั้งเรานิ่งดีกว่า
แรกๆยังไม่รู้ตอนนี้เริ่มเรียนรู้แล้ว
อ่า อีกหนึ่งจุดในเดอะสตาร์ครับพี่บอยครับนั่นก็คือในส่วนของคณะกรรมการ
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นสามท่านเนี่ยพี่โจพี่ม้าเนี่ยนะฮะแล้วก็ในส่วนของพี่เพชรเนี่ยนะฮะ คือมีกระแสมันออกมาเหมือนกันว่าทั้งสามท่านเนี่ยถูก scripted มาหรือเปล่าคือถูกพี่บอยวางเหรอต้องดุอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้ต้องแรงตลอดเวลา
คือคือสิ่งสิ่งที่พูดกับกรรมการทุกปีนะครับ คือบอกว่า พูดตรงๆนะครับแค่นั้นเองรู้สึกยังไงพูดไปงั้นเพราะสุดท้ายแล้ว ที่เรียกกรรมการอาจจะ กรรมการเนี่ยคือแค่ช่วงช่วงช่วงคัดช่วงอะไรแต่ว่าพอมาถึงในสตูดิโอที่เป็นสดๆแล้วเวลาเวลาพูดเอ่อให้คำแนะนำต่างๆแล้วเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ตัดสินอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแล้วแล้วคำแนะนำต่างๆหรือหรือหรือคอมเมนต์ต่างๆหรือต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นจริงๆมันเป็นส่วนตัว
อืม
มันเป็นแทนคนดูเพราะว่าถ้าเผื่อสมมติว่าเราเป็นคนดูเรานั่งดูแล้วบอก โอ้ยร้องเพี้ยนว่ะ โอ้ยร้องไม่มีพลังเลยเฮ้ยไม่เห็นมีเสน่ห์เลยไม่เห็นได้เรื่องอะไรอย่างนี้ ครับผมเพราะฉะนั้นมันไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะฉะนั้นจริงๆพูดไปตรงๆเรารู้สึกยังไงเราชอบมันถึงจะมีคนนี้ชอบแต่อีกคนไม่ชอบ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าก็ก็แล้วแต่บางคนดูก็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 ฟังดูแล้วก็เออเออฉันเห็นด้วยหรือบางทีมีคำแนะนำว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้น่าจะไปพัฒนาตรงนี้ตรงนี้ด้วย
ก็ทั้งสามคน อะไรกันเนี่ยสังเกตไหมครับ ผมอยากจะถามว่ากองเชียร์สังเกตหน้ากันกับวิทย์ตอนฟังพี่บอย
แก้ต่างแก้ต่างนิดแก้ต่างมา
คือสังเกตไหมครับเห็นฤทธิ์มาถ่ายบางกอกสเตชันหลายรอบแล้วเนาะ ปกติฤทธิ์พูดเยอะมาก แต่วันนี้ตั้งแต่เดินออกมายังไม่พูดแม้แต่คำเดียว
เวลาที่ผู้ใหญ่สอนเนี่ยเราต้องฟัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนออกมาเราตกลงกันว่าเราจะเป็นพวกเดียวกัน บอกว่าถ้าพี่เล่นอะไรพี่บอยกันจะเสริมกันจะช่วยพี่ อันนี้กันทิ้งพี่แล้ว พี่เคว้งแล้วตอนนี้
นี่ตั้งแต่ออกมาเล่นเลยเหรอ
โตโน่โตโน่อนาคตไกลแล้วยกไฟแน่นอนเลย
เอางี้ไหนๆทั้งสามคนเนี่ยนะก็เคยถูกกรรมการคอมเมนต์มาแล้ว
อ่า
นะครับ วันนี้เนี่ยจะฝากให้ช่วยคอมเมนต์นิดนึง